จับเป็ดห้ามนอน อืม
มันขาดทนแล้วมันเล่นไม่ออกอ่ะจริงๆไม่หา
แล้วไม่
ไม่ทนแล้วมันไม่มีใครมาช่วย
มึงตัวโมลีแล้วเนี่ยมึงดูเดี๋ยวเอาอะไรไปรอดเกมเนี้ยไหนมึงบอกดิ
เตะหัวฟักทองก่อนอืมเฮ้ย
ได้แล้ววะเราเทมเซ
คือคืออะไร
ด่านนี่ ทุ่งเน่าเหม็น
อะไรแซกเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เหลือ
กูรู้สึกแปลกๆ
อืม
อะไรเฟดไปตีเลยเหรอ
<laughs>
ใช่เหรอ
กูไม่ได้วนวายด้วยนะเออ
แค่เมื่อกี้เขาเปลี่ยนมาตีผมเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ตักตักเดินเป้าตักเดินเป้า
กูไม่รู้นะ
เดินเป้า
เดินป่ะหรือไม่ได้เดิน
อืม
ไม่รู้ละ
โอเค
ต้องต้องเจอเองต้องเจอเออต้องโดนเองเนี่ย
ต้องลองดูเองอะ
กดโดนยากขยับยากขยับแล้ววิ่งมาตีอ่ะ
ถึงจะรู้ เบน
เนี่ยไอ้เหี้ยเห็นพี่เป็นได้ไงวะ
เบนต้อง เบนเบนต้องเจอเองถึงจะรู้สึกตัวอืม
บอกมามานั่งเล่นข้างๆกูอ่ะไอเด็กเหี้ย
เดินอยู่แม่งวิ่งมาตี
โอ้โหไอ้เหี้ยจุกไม่ได้เลยวะ
เล่นยังไงเนี่ย
ทด ทอดขอดิดไข่นะอืม
มาเลยมาเลยจุกไม่ได้
คือถ้าเจ็บแล้วมีเสียงร้องว่าไปอย่าง
อะไรแล้วมันทำไมไม่ตีมึงอ่ะมึงก็ร้องไม่ใช่เหรอเอ้ามึงมีกัดไม้ปะ
ใช่ กูไม่มีกูก็ยังงงว่ากูยังไม่รู้เลยว่าพี่เบนซ์ไปแอบตรงนู้นอะ
อันนี้อันนี้จุดบูแล้วนะถ้าจุดบูแล้ววิ่งมาตีนี่ด่าเลยนะ
ไปละ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงเฟดนะ เอาเฟดไปแล้วเฟดไปแล้ว
อยู่ใกล้ผม
อ๋อสุดยอด เนียนอย่างไอ้เดียวพี่โอ
ไอ้ที่นี่ต้องนั่งเล่นข้างๆกูนะเว้ยกูจะบอกให้เว้ย
้
อืมจริง
คือมีบูนอ่ะมึงตามกูมาถูกได้ไงเนี่ย เดินกลับไปแล้วมันวนกลับมาพี่แอบอยู่ข้างรถอ่ะ
ไม่รู้ว่าส่ง
แซก
พี่
ไปเฉยๆ
ไปก่อนแซก
มาเห็นเลย
ก็ได้มั้ง
จะชิวเหรอฮิวทันเหรอ
ไม่น่าทัน
แซกกูว่าอย่าเสี่ยงดีกว่าไปเหอะเจอกัน
ไปสองคนไปสองคนทศมา
มัน มันน่าจะมาหากูแหละตรงโทเทมอ่ะ
ไปสองคนทศมา
เดี๋ยวกูไปฮิวตรงโทเทมก็ได้
มันสวนมาเลยมันมันเฟดสวนมาเลย
เจ็บมันตีได้อะคนแบบ
ต้องกูต้องไปช่วยไปไหนหรือใครมีคนไปช่วยปะ
โดนฟันหน้าเลย
ทศ ไล่ไล่ทศมาเหรอ
ไปช่วย
รถวิ่งไปเฮ้ยโทษไปช่วยแล้ว
ไม่ได้ว่ะ
เออโทษช่วยเลยโทษ
ไม่ได้เลยอะ <laughs> ไม่ได้เลยอะ
มันตีไปเรื่อยเลยทศฮิวตรงนี้แหละมีบูน
แล้วคือตอนมึงโดนตีคืออะไรมึงแอบอยู่เหรอไอ้แซก
มันมันไม่ได้นะมัน
ไม่
ทีแรกอ่ะ
ไม่ทัน
คือกูไม่ได้อยู่ตรงรอบไม้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีบูนตรงเนี้ย
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
กูอยู่แบบหลังฟาง
กู
วิ่งไป
ไกลๆเลยอะ
ใครทำอะไรก็ทำแล้วกันกูแกะกูทำ quest แล้วไอ้เหี้ยไงก็ตายเกมเนี้ยไอ้เหี้ย
มันเหนือมนุษย์ไปว่ะทศจริง
อืม
น่าจะมีบาร์บีคิวด้วยมั้ง
ฉีกเลยยากเลยอืม
ๆพี่พี่อยู่อยู่
อยู่ข้างล่างครับ
พี่อยู่ขอบแมปอะ
โอ้
เอาไว้เหรอ ถ้าถ้ามันวิ่งมาตีนี่ใช่เลยนะ ได้
น่าจะแหวนแดงนะ
แหวนแดงอะไรทศแหวนแดงแหวนแดงไม่เห็นรอยเท้าแล้วจะตีทศถูกได้ไง
เออแหวนแดงว่าไม่รู้เหมือนกัน
แต่มันไวอะแต่มันวิ่งไวอะ
ไอ้แซก
กูอยู่เดี๋ยว
ต้องเข้าไปฮิวตัวเอง
เออกูมีเดี๋ยวเข้าโทเทม
อ๋อแหวนแดงนึกว่าไอ้ยังนึกว่า
เว้ย
ช่วยได้ช่วยได้พี่ต้นช่วยได้
ระวัง
ถึงอะนะโอ้โหจาก จากจากบนถึงล่างอะอืม
แหวนแดง
อย่างโหดอะ
ถ้าแหวนแดงก็ยิ่งต้องไม่เห็นรอยเท้าเลยถูกปะ
ใช่
อุ้ยเฮียมันโอ้โห
เออมัน
แล้วคนไม่เจ็บอยู่มันจะตีได้ไง
อะไรวะ เป็นไงอาการมันเป็นยังไงอธิบายหน่อย
อืม ก็ก็ถ้าถ้าตีได้แสดงว่าคนนั้นจะเป็นคนช่ำมาก
โอ้โหช้ำเกินโดนทุกดอกเลย
พี่พี่มีตะเกียงนะพี่ต้น
เอาละใครอยู่กูกูกูไม่ไหวแล้วกูขอออกไปแล้วก็ไป report มาเลยได้ปะ
คือพี่ห้ามเจ็บบ่อยแล้ววะหรือ
เฮ้ย
เว้นเดี๋ยวดูนะตรงนี้บาร์บีคิวไม่ถึงนะเว้ย
ถ้าพี่มีตะเกียงพี่ห้ามพี่ห้ามอะไรพี่ห้ามโดนแขวนนะ
กูจะเนียนตรงนี้นะ
เปล่าเปล่าพี่ต้องเป็นคนช่วยเพราะว่าพี่ช่วยเร็วที่สุด
พังไม้พังไม้ มันมองไปทาง มองไปทางมึงด้วยเฮียมันมองไปทางมึงได้ไงวะไอ้แซก มันมีมองไปทางมึงนิดนึงอ่ะมองไปทางสามคนแบบล็อกล็อกล็อกสามทีเลยอ่ะ
อยู่ในบูนนะอยู่ในบูนไม่น่าโดนนะ
ไอ้แซกปั่นเลยเดี๋ยวกูไปฮิวตัวเอง
มาดิ
ไม่ไม่กูมีวิวไม่เดี๋ยว
มาดิ
อ๋อแล้วมาเข้ามาฮิวนี่ดิ
มาดิก็มาดิ
เออก็มาดิก็มาดิ
พี่ยังห้าเครื่องอยู่เลยปั่นอย่างนี้
โอ
<laughs> ก็มาดิก็มา
้ เนี่ยแน่จริงอย่าเฟดดิวะ
มันเป็นไงรถอาการอา อาการเป็นไง
อืม
เนี่ยตรงนี้ไม่เห็นแน่นอนครับออร่าบาร์บีคิวไม่เห็นครับ
มันสู้ไม่ได้นะ
อ๋อถ้าอยู่ในออร่าบาร์บีคิวก็ไม่เห็นเหรอ
เออมี perk นี่ไงมันไม่เห็น
เอาเหรอ
ทดว่าไงถ้ามันเจอพี่อะ
กูเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าไม่เห็น
อืม ถึงหลังถึงตัว
<laughs> ถึงร่างถึงตัวถึงใจว่าถึงใจ
ถึงถึงใจเลยแหละชัดเนี่ย โหดจัดอะโหดกว่าไอ้เบนซ์อีกทดบอกเลย
<laughs> เด้ไม่มีคนบนโลกมันไม่ไม่มีโลกไหนโหดกว่านี้แหละถ้างั้นนะนะไอ้โรส แต่ว่าแต่ว่าถ้านั่งข้างๆอาจจะไม่โหดนะอืมบอกเลย บอกเลยถ้านั่งเล่นข้างๆกันก็อาจจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอก
จับดีดหู
ไม่ได้ว่ะ
หูเลย
เพราะว่าจะโดนกระทืบก่อนนะอืม
แต่ช็อตที่แบบน่าสงสัยมากสุดก็ตอนที่กูอยู่ตรงไม้ละแต่เห็นมึงอะ
เนี่ยอยู่ในบูเนี่ยดูดิมันจะทำไง
อืม
<laughs> มึงได้ย่ออยู่ปะได้ย่อเนาะ
อ่ะเดี๋ยวผมแอบข้างบนเลย
มาแล้ว
เนี่ยโอ้โหโอ้โหติดหลัง
โอ้โห
ติดหลังบอกเลยหนึ่งทีโอ้ไม่โดน พ่อมึงอะ
<laughs>
เอาเอาทอมมายืนมองไหมวะ
ไอ้เหี้ยกู
ทนฮิวอยู่
กูจุกกูจุกแบบนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูแอบละเดี๋ยวกูเล่นแบบนี้ละ
เออเล่นแบบซ่อนแอบดีกว่าผมว่าแม่ง มันไส้แม่งว่ะ
จะตายถ้า
เออรัฐ เลี่ยนหนิงไชน่า
เล่นหนึ่งแทนแน่นะ
วันเกมแบนออนเรคคอร์ด
เย้
เอาแล้วไง
โอเคเจอกัน
เออ
เขาบอกคุณเจอคนจีนต้องพิมพ์อะไรนะไต้หวันอะไรนะ พิมพ์ไต้หวันหันหน้า
<laughs> ทุกคนครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะอืมเด็กเด็กโบคุไอ้เหี้ยเด็กหน้า อืมเด็กหน้า อืม
ต้องพิมพ์ไต้หวันอะไรนะ
เมื่อกี้คือมึงแอบเนี่ยใช่ปะ
โอ้โหเด็กหน้ากูบอกเลยแค่นี้แหละอืม
ไม่ต้อง
เย้แม่คือจานฟุกกูมาเลยอ่ะไอเด็กหน้า
เบนถ้าไปจีนบอกเขาด้วยนะอืมเปิดไว้ด้วย
หวังเรื่องเลยนะ
กูคือกูเดินมาตั้งแต่บางลำพูอ่ะมารอช่วยไอ้ทศอ่ะกูนึกว่าไอ้ทศจะไม่ตายอืม
เข้าว่าเบน
ไม่ต้องเฝ้าหรอกพี่จังหวะนี้แล้วอะโอ้โห
กูได้กลิ่นตั้งแต่จังหวะแรกๆแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ยทำฟอร์มทำฟอร์มทำฟอร์ม
ทำฟอร์มตอนนี้ฟอร์ม
ทิ้งทิ้ง
ทำฟอร์มแบบขอเน้นๆหน่อยนะ อืม
พี่เอกจะไหวปะวะรับมือ
ไม่น่าไหว
โอ้โห
เฮ้ยแต่เขาเป็นเขาเป็นโนหนึ่งเลยนะโซโหอะ
อืม ไม่รู้ดิเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยคือออร่าไม่เห็นแต่เขาเห็นเป็นกรอบไอ้เหี้ย
พี่เอกน่าจะด่าพ่อดูจากทรงอะ
อืม
ออร่าไม่เห็นนะแต่เขาเห็นเป็นกรอบ
เออ อืมจะถามเหรอเบน
เอ้ยเปิดเสร็จพอเปิดไป เอา
นี่ไงมาหาผมไหม
เอา ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ในคุก
เด็กหน้าหีไอ้ตัดไอเด็กหน้า
ก็ยังจะถามอ่ะเนาะโอ้โห
ไอเด็กหน้า
เออ งงเนี่ยแหละ ตอนก็งงว่าทำไมไม่วิ่งสักที
กลิ่นแม่งแบบสาบเลยตัวเนี้ยแม่ง
มันรู้ด้วยนะจะรอสวน
ยิ่งกว่าคำว่าเหม็นแล้ว
มันรู้ด้วยนะจะรอสวน นี่ไง
ไม่แต่มันเดินเร็วจังวะ
อืม เรียบร้อย อืม อืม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 
อยู่อยู่ในโทเทมแต่ตามมาถึงตู้
อืมอืม เดี๋ยวโอ้ดูเซตดิ
โอ้โห
สแตนดอร์ไม่ต้อง
ของเนี่ยคือไม่ต้องกลัวมีแบบใช้ไม่อั้นไม่ต้องกลัวหรอก
อืม อืมใช่โสดสุด คือที่สุดของที่สุดแล้วอะอืม
มันจะเอาโนวันมาทำไมวะ
เฮ้ย
กูว่าห้าเครื่องดีไม่ดีก็ไม่มีใครทำเสร็จหรอกไอ้เหี้ย
เบนเบนเอาเอาคำพูดเบนไปแปลให้เป็น <laughs> เสียงเสียงเป็นภาษาไต้หวันได้ไหม
อืมเด็กหน้าหีอืม เฮ้ยพวกมึงกด report ด้วยนะเดี๋ยวกูจะส่งโปรไฟล์มันไป
เออเออเอาดิเอาดิเอาดิ แล้วเรากดตรงไหนไม่มีน้ำใจนักกีฬาเหรอหรือว่าอะไรเอาเปรียบ การเอาเปรียบ
การเอาเปรียบการเอาเปรียบ
การเอาเปรียบแล้วก็แฮ็กใช่ไหม
ไทหน้าโนหนึ่งเดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู
มีไต้หวันโนห้นึ่ง
แฮ็ก
เดี๋ยวมึงรอก่อน
แฮ็กแบบ
เดี๋ยวมึงรอก่อนกูเอาลิงก์ถาวรมึงแป๊บอืมไม่นานหรอกอืมเดี๋ยวมึงรอแป๊บหนึ่ง
อืม มันไม่กลัวหรอกเบนซ์โอ้ถ้ามันกลัวมันมันไม่มันเล่นกับเราหรอก
ไม่รู้กูกูก็ส่งหมดอะเออกูเจอกูก็ส่งแค่นั้นเอง ไอ้สัส
แบงค์แบนเกมอะไรก็ได้
กูละกุ้มเลยเจอสถานการณ์นี้เหี้ยไปไม่เป็นเลย
กู กูขำตรงว่าไอ้ไอ้เหี้ยมันเห็นกูว่าไอ้เจ้าบอกว่ายังจะกล้าถามอีกนะเบน
ไม่ใช่ เบนซ์ถามว่ามันตามมาเปล่า
ไม่กูถามมันมันจะมาเจอกูไหมเพราะว่ากูอยู่ตรงโทเทมไงบาร์บีคิวมันไม่เห็นน่ะมึง
มันมาเปล่า เออมันจะมาเออ
get ป่ะอืมโหเย็ดแม่มันเย็ดแม่เล่นเหี้ยเกินไอ้สัส
อืม ก็ยังจะถาม <chuckles> เป็นไงติดหลังติดหลัง
report มัน report มันยังพวกมึง report มันยัง
กู report แล้ว
report แล้ว
report แล้ว report แล้วผม
A few moments later.